เข้าตัวเมืองอุดรธานีแล้วนะครับ ครับ ซิโร่ก๋วยจั๊บ ร้านดอยคำ
เขาก็กินอย่างเงี้ยตอนเมื่อวานเมื่อวานขี่รถ ขี่รถไป งานงานเรากลับมา ว่าต้องไปคนเนาะ ต้องไปยังไปกลับมาแล้ว เสียมาก เสียรถว่าสั่นห้องว่า นี่สองคนพากันขับรถไงกลับไปจะนอนรับอย่าง
สาขาตลาดหนองบัว
กลับเมื่อว่ารถพากันเห็นลอย แล้วก็ อันรับรับแป๊บเดียว เมื่อไหร่กินหมูกระทะแล้วก็
สนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ที่ถนนนิตโยนะครับ ถ้า มาจากในเมืองก็ข้ามทางรถไฟมาตอนนี้เรากำลังเข้าเมืองครับ นะฮะสนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานี โอ้โหสวยงามครับรู้สึกจะเป็นญาติ เป็นญาติเทียมไหมนั่น ศูนย์บริการเทศบาลนครอุดรธานีแห่งที่สอง โอ้โหพื้นที่ตรงนี้ กว้างใหญ่มาก ก็จะข้ามทางรถไฟแล้วครับ รถก็ค่อนข้างติดนะสไตล์โฮเทลอุดรธานีศูนย์ สี่ สอง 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 สี่ สี่ สาม สาม
ได้
โอ้หัวลง รถโดยสารระหว่างประเทศ อุดรธานีหนองคายวังเวียง อืมจังหวัดอุดรธานีท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีจังหวัดหนองคายเมืองวังเวียง โอ้แถวนี้เขาเรียกว่าตลาดหนองบัวเนาะ ศาลเจ้าปู่ย่า ศาลเจ้าปู่ย่า อุดรธานีคำตะกร้าอ๋อ เป็นรถโดยสาร จากตัวเมืองอุดรธานีไปคำตะกร้าคำตะกร้านี่รู้สึกว่า จังหวัดสกลนครนะ ออกไปทางอำเภอเซกานั่นนะโอ้ค่อนข้างไกลนะนั่น On at one
มาหาก็
Times Square
ตอนครับ
Times Square อุดรธานี on at one นี่ครับกำลังจะข้ามทางรถไฟแล้วฮะ ข้ามทางรถไฟไปก็ <coughs> เรียบทางรถไฟก็เป็นยูดีทาวน์นะฮะ <coughs> แนวยาวของยูดีทาวน์ไปก็เป็นสถานีรถไฟอุดรธานีนะฮะเห็นไหมครับสถานีรถไฟอุดรธานีห่าง จากตรงนี้ไปนี่ประมาณสักห้าร้อยเมตร นี่นะครับทางด้านขวามือนี่เรียบทางรถไฟก็เป็นยูดีทาวน์นะก็จะเป็นแนวยาวไปจนถึงสถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ <coughs> โอ้ยโทษทีคอแห้ง นี่ครับ
สอง
ออโตแบกนั่นหน้า เป็นยูดีทาวน์เขาแหละ นี่ครับ เป็นแหล่งกินดื่ม นะฮะ ขายสินค้าเสื้อผ้า รองเท้ามือถือ นะ <coughs> โอ้ยโทษที <coughs> โอ้ย อืม <coughs> อันนี้ก็นี่นะฮะ ด้านหน้าก็เป็นยูดีทาวน์เหมือนกัน อุดรธานีสกลนครโอ้ รถเขาเลี้ยวตรงนี้เลยนะ นี่ครับให้เห็นเมืองอุดรธานีเขาละ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เขาลากเขาเขา
โอ้โอ้ ถึงตัวเมืองแล้วอากาศร้อนมาก วันก่อนผมก็มานั่งอยู่ที่ยูดีทาวน์นี่แหละครับ <laughs> Enjoy more every day ยูดีทาวน์.